สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวบ้านในหัวหินกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยู่ในเขตตัวเมืองหัวหินค่ะ อยู่ห่างตลาดฉัตรไชยก็อยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 2 กิโลเมตรนะคะ เส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพมหานครจนถึงอำเภอหัวหินก็อยู่ราวๆประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะที่เรามารีวิวกันวันนี้ก็จะเป็นบ้านมือสองค่ะ เนื้อที่บ้าน 50 ตารางวา บ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะ มีพื้นที่จอดรถหน้าบ้าน แล้วก็มีบริเวณที่สามารถที่จะปลูกต้นไม้หรือว่าจัดสวนบริเวณด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ ซึ่งจะมีกำแพงรอบบ้าน แล้วก็มีรั้วรอบบ้านค่ะ หน้าบ้านก็จะมีพื้นที่จอดรถนะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ 50 ตารางวาเป็นเอกสารโฉนดคุดแดงค่ะ เข้ามาดูภายในบ้านกันนะคะ ภายในบริเวณบ้านค่ะ ก็มีพื้นที่จอดรถนะคะ ซึ่งลานจอดรถหน้าบ้านก็จะปลูกกระเบื้องหน้าบ้านไว้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มีหลังคากันแดดกันฝนด้วยนะคะ บ้านหลังนี้อายุบ้านก็ราวๆประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะ แต่ว่าภายในบ้านก็จะไม่มีรอยรั่วหรือว่ารอยร้าวต่างๆนะคะ ก็จะมีอายุมากก็จริงแต่ว่าดูแลบ้านไว้อย่างดีค่ะ แต่ว่าสำหรับหลังนี้ก็จะต้องเก็บสีนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้สวยงามค่ะ ในบ้านก็จะเป็นห้องโถงด้านหน้าบ้านนะคะ บริเวณโถงหน้าบ้านก็จะมีพัดลมเพดานค่ะ พัดลมฝาผนังนะคะ โถงหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่ที่ตั้งโต๊ะโซฟาหรือว่าพื้นที่ที่เป็นโซนรับแขกได้ค่ะ ภายในบ้านก็จะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ หลังบ้านก็จะมีพื้นที่หลังบ้านที่เป็นโซนครัวค่ะ ในห้องนอน 2 ห้องก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวทั้ง 2 ห้องเลยนะคะ ห้องน้ำภายในบ้านนะคะ ก็จะมี 2 ห้องน้ำ ซึ่งจะมีห้องนอนห้องหนึ่งที่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ อีกห้องหนึ่งก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ ในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนที่ไม่มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะมีแอร์ทั้ง2ห้องค่ะสำหรับห้องนอนค่ะ ก็จะมีเตียงนอนแล้วก็ตู้เสื้อผ้าสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เก็บสีภายในภายนอกนิดหน่อยก็จะสวยงามแล้วค่ะสำหรับบริเวณหลังบ้านที่เป็นห้องครัวนะคะ ก็จะแยกสัดส่วนเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งจะมีประตูปิดเปิดสำหรับห้องครัวด้วยค่ะ ประตูปิดเปิดหลังบ้านนะคะ ซึ่งสามารถเปิดออกจากห้องครัวออกไปด้านหลังบ้านได้ค่ะ แล้วก็บริเวณภายในครัวนะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างจาน มีตู้เก็บของนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดประตูหลังบ้านออกไป แล้วก็จะมีโซนครัวหลังบ้าน บ้านหลังนี้สามารถเดินได้รอบๆบ้านเลยนะคะ พื้นที่จอดรถหน้าบ้านสะดวกสบายค่ะ แล้วก็จะมีบริเวณที่ที่จะปลูก ต้นไม้บริเวณหน้าบ้านได้นะคะ ถนนหน้าบ้านกว้างขวางค่ะ หลังนี้จะไม่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่ดีนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้อายุมากก็จริง แต่ว่าดูแลบ้านไว้อย่างดีค่ะ โซนนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า แล้วก็โซนนี้จะอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนนะคะ มีเซเว่น มีร้านมินิมาร์ท แล้วก็ร้านค้าต่างๆมากมายเลยนะคะ เส้นทางการเดินทางนะคะ จากสถานีรถไฟหรือว่าห้างมาร์เก็ตวิลเลจหรือตลาดฉัตรไชยนะคะ ก็เดินทางประมาณ 5 นาทีกว่าๆก็ถึงบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ซึ่งโซนนี้นะคะก็จะมีสวนอาหาร มีห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าต่างๆ มากมายเลยนะคะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เงียบสงบนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะจะห่างจากหาดหัวหินนะคะ ก็อยู่ราวๆประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆเองค่ะ แล้วก็จากสถานีรถไฟหรือว่าห้างมาร์เก็ตวิลเลจนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ อยู่ราวๆประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆเช่นเดียวกันค่ะ ขายราคาไม่แพงค่ะ เนื้อที่ 50 ตารางวา เป็นเอกสารโฉนดคุดแดงนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะไม่ติดภาระใดๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ รายละเอียดต่างๆของบ้านหลังนี้จะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ก็สามารถที่จะกดดูทางด้านขวามือ ซึ่งจะมีคำว่าเพิ่มเติมค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0631589982 ได้เลยนะคะ หรือติดต่อสอบถามมาช่องทางอื่นๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะวาง QR code ไว้นะคะสำหรับแอดไลน์หรือว่า WhatsApp ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ